แม่เห็นในไลน์มีตั้ง3 4ท่าใช่ป่ะ ท่าแรกอะท่าแรกสอบอะไรคะท่าอะไรนะเตะตรงอะ ไหนเตะตรงไงอ๋อ นี่เตะมาข้างหน้าอย่างนี้นะทุกคน
ค่ะ ติค่ะ
เตะข้าง side kick ใช่ไหมคะ นี่เตะข้างอ๋อรอบที่แล้วเป็นเตะสูงใช่ป่ะไม่ต้องมองไม่ต้องมองไม่ให้ซื้อไม่ให้ซื้อ <laughs> ไม่ต้องมาตีแม่ตีทำไมเดี๋ยว <laughs> บะหมี่แตก <laughs> ที่ร้องเพลงมา ไปแบ่งปันกันไปค่ะ เอาแบบไหนสั่งเลยค่ะ
ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ วันนี้นะคะ แม่กุ้งก็พาดีไซน์มาตลาดนัดอีกแล้วนะคะ ทุกคนนี่ วันนี้ก็อยู่ที่กาดฝรั่งอีกแล้วนะคะ ทุกคนมา วันนี้เราก็จะมาซื้อของกันนะคะ แต่ว่าจะซื้ออะไรบ้างนะ เดี๋ยวไปดูกันเลย <laughs> โรงเรียนปิดแล้วซื้อไปไหน ซื้อก็ไม่ได้เอาไปโรงเรียน ปิดเทอมแล้วไปรอเปิดเทอมหน้าค่อยซื้อค่ะเดี๋ยวแม่ซื้อให้ อุ้ยนี่เขารุมอะไรกันเขารุมอะไรกัน ฮะ วิรองเท้านี่ดีไซน์ซื้อแกงเขียวหวานให้พ่อค่ะ
ครับปากกาแท้
แกงเขียวหวาน1ถุงค่ะ
ขนมจีนแป้งสดติดไว้ไหมครับนี่ครับ
นี่ค่ะ ได้แล้ว ต่อไป ของพ่อได้ละ ของแม่กินอะไรดีนะ กับของลูก ดีไซน์กินอะไรดีคะ เฉาก๊วยนมสด นี่ดีไซน์แม่จะซื้อร้านนี้ วันนี้แม่จะกินกุ้งดองอีกแล้ว นี่กุ้งดองร้านประจำ นี่นะคะทุกคน ไปแม่ได้ของแม่แล้วนะทุกคนนี่กุ้งดอง ต่อไปเป็นของดีไซน์นะดีไซน์จะกินบะหมี่สายรุ้งนะคะทุกคนนี่ร้านนี้ คนเยอะมากอ่ะ สายรุ้งใส่แต่หมูแดงค่ะ ซื้อบ่อยจนแม่ค้าจำได้แล้วนะทุกคน
เขาเรียนแบบอาจารย์นิสัยนะเพราะว่าเราไม่เหมือนใคร
เพราะว่าเราไม่เหมือนใครอะคะ อ่ะเงินค่ะ ขอบคุณค่ะยัง <laughs> ได้แล้วไป ไปทางไหนต่อคะ ทางนี้เหรอคะแต่รถเราจอดทางนู้นนะคะ จะไปซื้ออะไรทางนี้ป่ะคะไปดูเหรอดูอะไรคะ ฮะ
ใส่หมา
ใช่ไหม โอ้สายไหมนี่ทางเข้าเลยนะลูก ไม่ใช่สายไหมอยู่ทางเข้าค่ะสายไหมอยู่ทางเข้าฝั่งนู้นไงขนมสายไหมอ่ะแต่รถเราจอดทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งไง คนละด้านกันเลยไง ไม่ต้องมองไม่ต้องมองไม่ให้ซื้อไม่ให้ซื้อ <laughs> ไม่ต้องมาตีแม่ตีทำไมเดี๋ยวบะหมี่แตก <laughs> เดี๋ยวบะหมี่แตกนะ นี่ที่ร้องเพลงมา ไปแบ่งปันกันไปค่ะ หาซื้อน้ำกินเนาะร้อนไป ฮะ ไหนดูดิมาเปล่า อ๋อมาโอเคค่อยๆระวังรถค่ะ ไป มันหวานมากเลยนะลูกกินเยอะฟันผุนะลูกกินเยอะไม่ดีเป็นเบาหวานได้เลยนะ อ่ะ นี่ เอาแบบไหนสั่งเลยค่ะ เอารอก่อน รูปหัวใจ ก็ได้แล้วแต่หนูต้องรอไปถึงรถก่อนไงถึงจะกินได้อะลูก
แบบนี้
แบบนี้เอาเลยค่ะเลือกแบบนี้ดีกว่าเนาะ โอเคเพราะว่าถ้าเอาเป็นแบบอันนี้ไปเดี๋ยวกว่าจะถึงรถละลายอะลูกโดนอากาศไป โอเค สมใจอยากละ ได้สายใหม่แล้วโอเคหรือยัง
ไม่โอเค
เอาอะไรอีกอะ
เพราะว่าหนูอยากกินแบบนั้น
มันก็เหมือนกันนั่นแหละลูก ถ้าอยากกินแบบนั้นหนูจำได้ไหมคราวที่แล้วอะใช่ไหมซื้อแล้วเราไม่ได้กินเลยมันละลายไงลูก
ก็กินเลย
กินเลยไม่ได้คนเยอะอันตรายไปเปิดปากกินเลยได้ไงอะไปทุกคนตอนนี้ก็ได้ของครบแล้วเนาะไปกลับบ้านกันดีกว่าไหมไปหาน้ำกินก่อนดีกว่าไป มีพี่มาเล่นดนตรีหาทุนการศึกษาด้วยเอา ดีกว่า แบ่งปันกันนะคะ ไป ไปต่อ ดีไซน์หนูเห็นไหมพี่เขาเก่งเห็นไหมคะ เขามาเล่นดนตรีหาทุนการศึกษาเองเห็นปะ เออพี่เขาเก่งเห็นปะตัวอย่างที่ดีนะทุกคนเขาเรียกว่าช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่แบ่งเบาภาระผู้ปกครองเนาะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะทำอย่างอื่นก็ได้นะช่วยทำงานบ้านก็ได้นะ ไปร้องเพลงไปเล่นดนตรีหารายได้แบบนี้ก็ได้หรือว่าจะไปทำงานพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่ใครจะมีความสามารถทางด้านไหนเนาะ เจอแล้วร้านน้ำเอาน้ำอะไรคะ
เอาน้ำ
มีน้ำใบบัวบกน้ำกระเจี๊ยบน้ำลำไยน้ำเก๊กฮวยแล้วก็
น้ำโค้ก
<laughs>
มันไม่กินน้ำพวกนั้น
น้ำเปล่าไหม
ทำไมไม่เอาคนละแก้ว
จ๋า
ทำไมไม่เอาคนละแก้วทำไม
เยอะไงคนละแก้วก็เยอะ เมื่อกี้กินไอติมแล้วอิ่ม
แก้วเล็ก
ไม่ทันละไม่เป็นไร ได้แล้วแจกตังค่ะ
เมื่อรักษานิ้ว
ไป ไปทางออกทางนู้นค่ะ วันนี้ครูสอบเทควันโดใช่ไหมคะ แม่เห็นในไลน์ใช่ใช่ใช่อะทำให้แม่ดูหน่อยไหนครูสอบอะไรบ้างแม่เห็นในไลน์มีตั้ง3 4 5ใช่ป่ะ ท่าแรกอะท่าแรกสอบอะไรคะ
ห้า
ท่าเลยนะเตะตรงอ่ะ
ตรง
ไหนเตะตรงไงอ๋อนี่เตะมาข้างหน้าอย่างนี้นะทุกคนโอ้โหอ่ะท่าที่สอง
ถ้า บีบ
อะไรนะทีบอ๋อปุ๊บโอ้โห ไม่เหมือนเตะตรงใช่ไหมไม่เหมือนใช่ไหม อ๋ออันนี้คือถีบนะถีบอ๋อ <laughs> โอเคโอเค อ่ะ มีท่าอะไรอีกไหมมีท่าที่สามท่าอะไร
มีท่าเตะท่า
เตะข้าง side kick ใช่ไหมคะ นี่เตะข้างอ๋อรอบที่แล้วเป็นเตะสูงใช่ป่ะ
ใช่
รอบที่แล้วเป็นเตะสูงทุกคนรอบนี้เตะข้างนะโอ้โหสามท่าละสามท่าละสอบอะไรอีกวันนี้
แล้วก็ ลุกนั่ง5 ครั้ง
ลุกนั่ง5 ครั้งอ๋อแล้วมีอะไรอีกลุกนั่ง5 ครั้งแล้วอะไรอีก
แล้วก็วิดพื้น5 ครั้งแล้วก็ซิทอัพ5 ครั้ง
โอ้วิดพื้นด้วยเหรอซิทอัพด้วยเหรอหนูทำได้ไหมคะ
ได้
ทำได้ด้วยเหรอโอ้โหเก่งจังอะแต่ว่าตรงตอนวันนี้เราจะไม่ทำเนาะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นทางเดินเนาะมันไม่สะอาด
แต่ว่าวิดพื้นมันได้
อ๋อไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นพื้นทางเดินไม่สะอาดลูกนี่นะทุกคนวันนี้หลังจากที่แม่กุ้งไปรับดีไซน์ที่โรงเรียนนะคะเราก็มาเดินตลาดนัดมาซื้อกับข้าวกันนะคะทุกคนแล้วก็แม่กุ้งเห็นในไลน์เนาะว่าคุณครูให้ดีไซน์สอบเทควันโดนะแม่กุ้งก็เลยให้ดีไซน์ทำให้ดูนะว่าสอบทำยังไงบ้างทำท่าอะไรบ้างนะคะทุกคนก็อย่างที่เห็นไปเลยเนาะไปสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย